สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าอ้าวเครื่องซัมซุงตัดแต่งวิดีโออะไรได้บ้างไปแล้วแต่ว่าแล้วเครื่องหัวเว่ยมันตัดแต่งวิดีโออะไรได้บ้างอ้าวพี่มาก็ต้องมาดูสิในเครื่องเขามีอะไรให้เราเล่นบ้างกับการตัดแต่งตั้งค่าเกี่ยวกับวิดีโอเมื่อเราโหลดมาในเครื่องหัวเว่ยนะอันนี้ต้องบอกว่าอยู่ในหัวเว่ย วาย เก้า 2019 เครื่องใหม่กว่านี้ โอ้ไม่หนีจากนี้มั้งไม่ทางพวกตั้งค่าเขาคงไม่ค่อยหนีจากนี้มั้งเอออันนี้เราก็ไปดูในแกลเลอรี่สิอ่ะเราไปดูในแกลเลอรี่ป่ะเมื่อเขาไปดูในแกลเลอรี่เราก็ไปเลือกดูตรงวิดีโอนะแล้วก็เลือกมาสักอันหนึ่งก็ได้อ่ะมาแล้วเราก็จะมาดูเรื่องการอ่ะปากกาไหนเอาพี่ปากกาเรา เดี๋ยวนะคำว่าแก้ไขตรงนี้มันไม่มี ไม่มีพี่อ่ะไม่มี ไม่มีเลยไม่มีปากกาอะไรทั้งนี้ก็ไม่มีไม่มีเรื่องการตั้งค่าอะไรทั้งสิ้นมีแค่ดู ดูรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอว่าวิดีโอเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ นะ เออแบ่งปันได้นะเปลี่ยนชื่อได้แค่เปลี่ยนชื่อนะอะไรเงี้ยจุดสามจุดตรงเนี้ยเปลี่ยนชื่อนะอืมได้แค่นี้พี่ <laughs> ไม่ไม่มีอะไรให้ตัดแต่งวิดีโอ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้เครื่องหัวเว่ยอ่า ถ้าคุณเป็นนักทำเพี้ยวเอ่อพวกเกี่ยวกับคลิปวิดีโอตัดแต่งตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยชอบชอบชอบการตัดแต่งอะไรวิดีโออะไรเงี้ยก็อาจน่าจะไม่เหมาะอ่าแต่ถ้ามันแต่งตัดแต่งเยอะๆเครื่องไหนมันก็ไม่เหมาะทั้งนั้นนะพูดกันตรงๆมันก็มีข้อจำกัดอ่าแต่ว่าถ้าทำแบบ advance จริงๆก็ ก็ก็ต้องโหลดแอปอ่ะพี่นะพี่ก็ควรต้องโหลดแอปมาประเภทแบบเออแอปตัดแต่งตั้งค่าอะไรเกี่ยวกับวิดีโอในในเพจใน Play Store อ่าใน Play Store ตรงเนี้ยก็จะมีอะไรให้เยอะแยะให้คุณไปหาโหลดเอาเออแต่ก็อย่างที่บอกนะ <coughs> เออ เออ มันก็จะมีโฆษณา มันก็จะมีโฆษณา อันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ อืมก็ ก็ก็หวั่นหวั่นใจเพราะบางทีไปกดกดอะไรเข้าไวรัสเข้าเครื่องเลยอะไรเงี้ยก็จะมีให้เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็มักจะมักจะนะเป็นนิสัยส่วนตัวก็มักจะไม่ไม่ค่อยไปโหลดอะไรมาใช้อ่ะเออเพราะว่ากลัวไอ้สิ่งที่มันตามมามันก็ต้องต้องเข้าใจว่าแอปที่ถูกสร้างขึ้นมา ใน Play Store เขามีค่าใช้จ่ายมีมีมีนักพัฒนาแอปมีมีต้องโอ้ยค่าใช้จ่ายเยอะแยะกว่าจะพิมพ์เอาไปไว้ใน Play Store มันไม่มีเสียตังค์ครับพี่ไม่จะไว้ฟรี อะไรก็เสียตังค์ทั้งนั้นแล้วแล้วมันไม่ก่อให้เกิดรายได้เลยเจ๊งนี่พี่เจ๊งนี่เจ๊งเลยจะเหลือเหรอเจ๊งนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยอืมก็ก็เข้าใจได้ที่เขาจะต้องมีโฆษณาอยู่ในอยู่ในแอปเขาเพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของรายได้ที่จะทำให้เขาอยู่ได้เอาง่ายๆเออนะแต่ว่าการมีโฆษณาบางครั้งคนที่มาโฆษณาก็เป็นคนที่เป็นพวก พวกนักปล่อยของ <laughs> พวกปล่อยไวรัสปล่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่สยดสยองสำหรับผมเป็นหน่อยผมก็เลยไม่ค่อยชอบก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรว่าไปเออใจดี ใช้ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วคิดว่ามันดีก็จ่ายตังค์ให้พี่เขาไปเลย <laughs> จ่ายตังค์ ถ้ามันไม่แพงอะแอปที่เราที่เราใช้อะโหลดมาใช้ใช้สักพักเออดีเนาะแล้วดูราคาแล้วโอ้ยไม่แพงจ่ายตังค์ไปเลยจ่ายตังค์เพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัย <laughs> บางทีโฆษณาเด้งๆมาเอาหนึ่งมันรำคาญน่ะสอง เดี๋ยวมันพาไวรัสเข้าเครื่องกลัวจังเลยแค่นั้นแหละที่กลัวมือเราลั่นไปโดนมันแล้วมันพาไวรัสเข้ามาก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากมายสิ่งที่กลัวเออนะคุณก็เอาเอาไว้ระวังมาระมัดระวังตัวหน่อยก็แล้วกันเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวคุณเองโอเค ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แล้วเราคำถามที่ถามว่าในเครื่องหัวเว่ยมันตัดแต่งวิดีโอได้ได้บ้างเออนะอ่าครับแล้วถ้าใครใช้รุ่นใหม่กว่านี้แล้วมันมีก็พี่ก็บอกหน่อยก็แล้วกันผมก็อยากรู้ <laughs> ถ้าเครื่องเครื่องที่ใหม่กว่าหัวเว่ย วาย เก้า อะไรเขามีเขามีให้มากกว่านี้ก็พี่ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยก็ดีผมก็อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเอามาฝากประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ